เดี๋ยวหน่อยจะทำอะไร
นี่คือรูปอะไรครับ
นอน
รูปที่นนท์วาดอยู่น่ะคือรูปอะไรเอ่ย
ซอมบี้
ซอมบี้ไหนอธิบายซิมีตัวอะไรบ้าง
ตัวเหม็น
ไหน
เนี่ย
โอ้ทำอะไรได้ตัวเหม็น
ทำอะไรไม่ได้
เหรอ
อันนี้ตัวกัดทำได้
อืม
อันนี้ตัวธนู ไอ้เหี้ยมันก็คือตัวปืนสายช็อต ตัวปืนแขนอันนี้คือตัวปืนเขียว ปืนอ่อนแต่ ไอ้ ปืนรถถังน่ะมันยิงตอนระวันมันตายเลย
ทำไมอ่ะรถมันเก่งเหรอ
เก่งไปวิ่งไปที่วานลูกเรียงตัววางกับดักเมื่อวานเนี่ย
อืม
เนี่ยดู เนี่ยพอรถมารถไปเหยียบปุ้ม เป็นจูฮะ
ไม่เห็นมีซอมบี้เลย
เนี่ยเห็นยันเนี่ยเห็นมันลนมายัง เนี่ยเห็นยันไหม
กี่ตัว
ทำไม ฮะ
กี่ตัวล่ะ
สี่ตัว
อืม
โอ้เสียงป๋องวันนี้ตูมันเอามันหยิบเร็ว เนี่ยยินเอามีดเอาฟันเลย โอ้ เอาตัวหินมาแล้วกำบัน มันใหญ่ไง นี่ไงก็ นี่ไง โอ้แหละนี่ไง เขาเรียกว่าเขาเขียวอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวหิน
มันทำอะไรได้
มันจะมากินไงมันทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวต้องหินเปล่าๆเองมันเขาเขียนว่าอาโมชิ มันอยู่ในอาโมชิ ฝั่งมันต้นหักมันนอนหลับอยู่ ไปต้องเอาระเบิดมาใส่ก่อน ต้นละวันขอซื้อได้ไหมเนี่ย มีต้นละวันเลย เอาต้นละวันกับดักดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ง่ายตัวเล็กพ่อทำอะไรได้แต่วันนี้ไม่ถึง เอาวิสาดีไหมเอาวิสานะ ได้วันตรงนี้ดีกว่า